สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาตามฮานอยวันนี้ฮานอยอย่างเดียวนะครับมาตามฮานอยกันต่อ ก่อนจะดูตัวเลขกันนะครับก็เช่นเคยก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือนก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ฮานอยก็ รอบปกตินะครับก็มา มาจับคู่นะครับ เซียน รูดเซียนวิ่งนะครับพลาดนะครับผมพลาดอย่าง มหันต์เลยนะครับพลาดอย่างมหันต์เลยเซียนเซียนรูดนะครับ แต่เซียนจับคู่นะครับพวกที่เล่นจับคู่ลงทุนในการจับคู่นะครับก็ เข้าตัวกลับนะครับรอบปกติเข้าตัวกลับคือสี่ คือหกสี่นะครับเข้าตัวกลับหกสี่ แต่เลขก็ออกมาสี่หกนะครับ บนนะครับผม ถ้าใครกลับก็คงจะได้ อย่ารับทรัพย์กันนะครับ ส่วนตัวรูดส่วนตัวรูด ก็จะมา ในรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี นี่นะครับรอบ วี ไอ พี เข้าหกสี่นะครับ ตัวนี้ครับ ส่วนตัวรูดก็จะมา วี พี ออกอะไรจำไม่ได้ละ แต่เข้านะครับเข้าเข้าตัวรูดครับเมื่อวานเข้าตัวรูดนะครับ วี พี อ๋อครับเข้ารูดเก้านะครับเข้ารูดเก้านะครับผมของ วี พี นะครับ ของ V นะครับเข้ารูดเก้านะครับ สำหรับใคร ที่ตามรูดรูดตามวีต่อนะครับคงได้ตังค์นะครับคงได้ตังค์กัน ส่วนวันนี้ ส่วนวันนี้นะครับผม ก็มาดูกันว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ ยี่สิบสามนะครับวันนี้ ยี่สิบสามหกห้านะครับ รูดนะครับตัวรูด วันนี้ เก้าแขนแขนนะครับวันนี้เก้าแขนแขน รอบปกติครับ รอบปกติ เก้าแค่นแค่น บน ล่าง ล่างบนนะครับ รูดเก้า จับคู่ จับคู่ก็จะได้ เก้าเก้า เก้าสามเก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดสาม ห้าสอง สี่สอง สี่สาม แถมสามตัว สี่เจ็ดสาม เน้นรอบ ปกติ มัดรวม สาม หน่อย มัดรวมสามน้อยนะครับมัดรวมสามน้อย ตัวเน้น สำหรับตัวเน้นนะครับเด้อเน้น เก้าเก้า เก้าสามเก้าสองเก้าเจ็ด แล้วก็มาเจ็ดสามตัวนะครับ ฮานอย วันที่ยี่สิบสามเดือนหกปีหกห้ารูดเก้าปกรอบปกตินะครับเน้นรอบปกตินะครับผม จับคู่เก้าเก้าเก้าสามเก้าสองเก้าเจ็ด เจ็ดสาม ห้าสองสี่สอง สี่สาม แล้วก็สามตัวสี่เจ็ดสามนะครับ เน้น รอบปกติ มัดรวมสามน้อยเลยนะครับมัดรวมสามน้อยเลยถ้าไผมักนะครับไผมักตามที่แอด จับคู่ให้กันนะไปลงทุนได้ครับผม รอบปกตินะครับเนาะแต่ส่วนส่วนรอบวีรอบ พิเศษก็มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสอ่าโดยเฉพาะรอบวีนะครับเนาะมีโอกาส รูด คือกันกับรอบปกติเนาะครับ อืมจะมาคล้ายๆกันครับผม ซึ่งว้านี่ก็เข่า หลุดเก่ามาแล้วครับ รอบวีนะครับผม แต่รอบปกติจับคู่เข่าครับ ส่วน ส่วน รูดเก้านะครับ อืมรอบปกติจะเอาอะไรสำรองมีสำรองไม่สำรองนะครับไม่สำรองไม่มีตัวรองนะครับ ก็มีอยู่ห้ากับเจ็ดนี่แหละครับประมาณเนี้ยห้ากับเจ็ด แต่ขอเป็นเก้าตัวเดียวก็พอนะครับขอเป็นเก้าตัวเดียวก็พอครับนะสำหรับ งวดวันที่ยี่สิบสาม นะครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบสาม ก็จะมี เพียงเท่านี้ครับ สำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับชมที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผมกดติดตามด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจึงจะได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับ ถ้ากดติดตามอย่างเดียวมันก็สิบ่ได้ยินครับถ้ากดสั่นกระดิ่งปุ๊บก็สิได้ยินอ่า เวลาแอด โหลดคลิปเสร็จแล้วก็จะมีเสียงดังเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของ ท่านนะครับ แล้วก็พากันเปิดเบิ้ง ตัวเลขเด็ดๆดีๆจากช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้านะครับส่วนบ้าน ส่วนลัคกี้ลัคกี้ช้างวันนี้ไม่ได้ลงนะครับผมจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ทำยากนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับขอให้ เอฟ ซี และผู้ชมทุกๆท่าน จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขทุกครั้งนะครับผมตัวเลขที่มีก็มีเข้ามีหลุดกันนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ก็ขอให้ ผ่านๆไปนะครับถามว่ามักนะครับเนาะ ใครชอบตัวไหน ก็นำไปลงทุน หรือเสี่ยงโชคได้ครับสุดท้ายนี่ขอให้ เอฟ ซี และผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดี มีเงินเข้าเป๋าปังๆทุกวัน เด้อครับ เงินไหลนองทองไหลเข่ากระเป๋าทุกมือเด้อครับเด้อ ให้เขามาชมให้เขามาเบิ่งช่องบ้านลักกี้สองห้าหกห้าก็ขอให้มีโชคดี ลักกี้เหมือนชื่อช่องนะครับทุกๆวัน โชคดีตลอดปีและตลอดไป ก่อนจะจบคลิปนะครับเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ